กลับมาคืนชีพอีกครั้งกับภูเก็ต เอฟ ซี
The Islander.
ความตื่นเต้นพลังในศรัทธาและประวัติศาสตร์หน้าใหม่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ร่วมเชียร์การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน สองพันสิบสอง ภูเก็ต เอฟ ซี ปะทะราชบุรี มิตรผล ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ณ สนามกีฬาสุระกุล จังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และสามารถรับชมเทปบันทึกการแข่งขันได้ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งทางช่องไอเดียทีวี ทีวีหมายเลขแปด ร่วมสนับสนุนการแข่งขันโดย